เส้นทางออกจากบ้านในแต่ละมื้อก็ต้องผ่านในหมู่บ้านหลายหลายหมู่บ้าน อันนี้เป็นหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน มีหลายหมู่บ้าน หลายตำบล เป็นอำเภอที่ใหญ่ การเป็นอยู่ของชาวบ้านทั่วไปก็มีทั้งค้าขาย เกษตรกร ชาวไร่ชาวนา พ่อค้าแม่ขาย ค้าวัวค้าควาย พวกนายฮ้อย ลักษณะหมู่บ้านก็เป็นลักษณะนี้ บ้านเพิ่นก็ปลูกทรงนี้ ทรงสมัยเก่า สมัยใหม่ มีบ้านไม้ บ้านปูน ปะปนกันไป คนที่อยู่ตามหมู่บ้าน ส่วนมากสิมีแต่เด็กน้อย นักเรียน กับผู้เฒ่า คนที่เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงาน วัยเฮ็ดการเฮ็ดงาน เพิ่นก็บ่ได้อยู่แถวนี้พี่น้อง บางคนก็ไปสู้การสู้งานอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทย แล้วก็ทางต่างประเทศ ทางอุตสาหกรรมบ้านเราก็บ่ค่อยมีพี่น้อง มีแต่ส่วนน้อย เพราะว่าคนสิหลายกว่างาน แรงงานไทยที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ ส่วนมากก็สิเป็นประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน แล้วก็ทางประเทศอื่นอื่นก็ส่วนน้อย ส่วนมากสิเป็นประเทศเกาหลี ผลสุดท้ายแล้ว พอเราไปสู้การสู้งานอยู่แถวต่างประเทศหรือว่าทางต่างจังหวัดแถวกรุงเทพกรุงไทย สุดท้ายเราก็ต้องมาอยู่บ้าน เพื่อเก็บเงินเก็บเก็บทองส่งให้ทางบ้าน เพื่อให้ลูกให้เต้าอยู่ทางบ้านที่อยู่กับพ่อกับแม่เป็นผู้เลี้ยงให้ นี่ล่ะสาเหตุที่อยู่แถวบ้านเราส่วนมากก็สิเห็นแต่ผู้เฒ่าผู้แก่กับเด็กน้อยทุกมื้อ เอาเว้าไปเว้ามาก็เว้าหลายพี่น้อง ลวดลายไปทางอื่นเนาะพี่น้อง ออกมาเบิ่งทุ่งเบิ่งท่าทางลัดเลาะตามทุ่งนานี่ล่ะพี่น้อง เลาะไปเพื่อไปหยังวะ ไปเก็บผัก เก็บหญ้า เก็บ ที่ตาเพิ่นปลูกไว้นี่ล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นบักแข้งพี่น้อง บักแข้งหรือว่าบักเขือพวง ที่ปลูกไว้อยู่นา อยู่ไร่อยู่นานั่นล่ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ เราก็ไปหาเก็บผัก บักแข้งพี่น้อง อันนี้เป็นทางผัก เป็นผักติ้วพี่น้อง เป็นผักติ้ว ผักติ้วเราก็ใส่หยังวะติ เอาไว้ใส่แกงเห็ดพี่น้อง ใส่ต้มส้มต่างๆ อันนี้เราบ่ได้มาโดนพี่น้อง กล้วยสุก จนละสุกคาเครือพี่น้อง บางเทื่อเราบ่ได้มานะพี่น้อง นกกินแด่ นั่นกินแด่ บักกอ มะละกอ บักหุ่ง นี่ล่ะพี่น้อง ภาษาอีสานเอิ้นบักหุ่งนี่พี่น้อง กำลังสิเป็นดอกพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นา หน่อไม้พี่น้อง ซาสิกินบ่อึดบ่อยากดอกพี่น้อง ก็มี พอมี อันนี้กออยู่ทุ่งนาพี่น้อง กอ ลำหน่อออกมาปานละสิเท่าพ่อเท่าแม่แล้วพี่น้อง จนเป็นไม้ตอกได้แล้วพี่น้อง บางเทื่อเราก็เอาไม้พวกนี้ล่ะพี่น้องไปจักตอก ไปไว้หยังติ ไว้ยามมัดข้าวมัดกล้าพี่น้อง อันนี้เป็นหวายพี่น้อง หวาย เป็นหวาย หวายบ้านพี่น้อง เป็นลำหวายบ้านนี่ล่ะ อันนี้เป็นใบอีหุ่มพี่น้อง หรือว่าใบมะรุมนั่นล่ะ กล้วยเราพี่น้อง กล้วยเรากำลังออกดอก ปลีกล้วยบักใหญ่เลยพี่น้อง เป็นกล้วยน้ำว้า ทาง ทางด้านบักกอเราจากที่เป็นช่อ แล้วก็มีต้นที่มีเป็นหมาก เอาไว้ตำพี่น้อง อีกจักหน่อยเราก็มาพ้อน้องปูพี่น้อง ปู เป็นปูนา เพิ่นก็ว่าเราสิทำร้ายเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นก็สิมาหนีบพี่น้อง มาหนีบกล้องเรา เพิ่นก็คิดว่าเราเข้าไปใกล้เพิ่นก็ตกใจแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมากพุทราหรือว่าหมากกะทัน ภาษาอีสานเอิ้นว่าหมากกะทันนะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นหมากกะทัน ในภาษาอีสานหมากกะทันก็คือหมากพุทราพี่น้อง อันนี้หมากพุทรา หมากพุทรากำลังสิเป็นพันธุ์พื้นบ้านพี่น้อง กำลังสิออกดอกออกผลนี่ล่ะ เพิ่นสิออกดอกออกผลช่วงฤดูฝนนี่ล่ะพี่น้อง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ทางข้าวโพดตาเราที่ปลูกไว้พี่น้องของตาหนู ข้าวโพดเราก็พร้อมแล้วครับ พร้อมสิลงหม้อแล้วแล้ว หม้อต้มเด้อบ่แม่นหม้อกระทะทองแดงเด้อพี่น้อง อันนี้นะข้าวโพดที่เพิ่นปลูกไว้ก็พร้อมสิกิน อันนี้ก็เป็นเตาพี่น้องเตาหยังวะติเตาอบถ่านพี่น้องเตาถ่านนี่ล่ะ เพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นดับแล้วพี่น้อง ข้าวโพดตาที่ปลูกไว้อยู่นี่ก็ พอ พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมกินแล้วเดี๋ยวมื้อหน้าสิมา เอาไปต้มพี่น้อง อันนี้ กล้วยพันปีพี่น้อง เครือพันปี เครือกำลังสิพันปีพี่น้องอันนี้ก็เป็นบักนาว อยู่ทุ่งนานี่ล่ะพี่น้องปลูกไว้แล้วก็ บ่อึดบ่อยากของอยู่ของกินบ้านเรา แล้วข้าวโพดพี่น้องจั่งซี้ล่ะตอนที่มัน กำลัง สิเป็นฝักอ่อนพี่น้องฝักอ่อนฝักแอ้มันเพิ่นว่าดอกก็สิเป็นสีแดงสีชมพูจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บักนาวก็ใสใสเด้อพี่น้องผิวใสใสเด้อพี่น้อง น้ำเต็มหน่วยเลยพี่น้องลองอันนั้นเบิ่ง อันนี้เป็นดอกบวบพี่น้องบวบ จั่งซี้ล่ะธรรมชาติพี่น้อง ความสุข อยู่กับธรรมชาติท่ามกลางธรรมชาติ เป็นกิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อพี่น้องออกมาทุ่งมาท่าแล้วก็มาหาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ข้าวโพดที่เพิ่นปลูกไว้ จั่งซี้ล่ะแล้วก็สิได้เอาข้าวโพด จักถุงพายหนึ่งนะพี่น้องแล้วก็สิเข้าบ้านแล้วล่ะ อันนี้เป็นพวกหมากแก้วมังกรพี่น้องก็อยู่นี่ก็มีพี่น้องอยู่นาตานี่ล่ะมีเบิดครบทุกอย่างแก้วมังกรเราก็สุกไปให้กินจนบ่ทันพี่น้อง ปานนั้นก็ออกมาเรื่อยเด้พี่น้องหน่วยน้อยก็ออกมาเรื่อย พอๆกันพี่น้อง อันนี้เป็นแก้วมังกรพี่น้องปลูกเป็นธรรมชาติพี่น้อง ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนี่ล่ะบักกอ บ่อึดบ่อยากซ่าสิกินพี่น้องหลายคัก ออกมาแล้วมาเบิ่งทุ่งเบิ่งท่าไร่นาพี่น้อง ตากล้าเรานี่ล่ะ อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นน้ำท่วมพี่น้องอันนี้กล้าไว้ ดำไว้นี่ล่ะพี่น้องธรรมชาติ เอา หลังจากนั้นก็สิต่าวเมือบ้านกันเด้อพี่น้องเบิด กิจวัตรแล้วพี่น้องมื้อนี้ โอเค อยู่ไสขอให้มีความสุขนะพี่น้องเนาะ โอเคครับสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีสวัสดีครับ